ไอเยียนะครับ ไปเตะ อาทิตย์ก่อนเขาบอกว่าเป็นไก่ไม่ผ่านนะครับไอเยีย เซียนกายก็เลยอยากลองใหม่นะครับ ตอนนี้น้ำหนักมาอยู่ที่สองห้าแล้วนะครับ ตอนนี้จะถามหาสายนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่รู้นะครับ แต่เป็นเยียนะครับ เยียดำๆนะครับ คือรักหัวนะที่เอื้อนบักรักหัวนะครับ เป็นไก่ยืนนะครับ ตอไม่มี ตอไม่มีเลยนะครับ ไก่แปดเดือนยังไงไม่รู้ไม่มีตอครับ งงเหมือนกัน เตะ เตะแล้วก็ยืนเฝ้านะครับ เป็นไก่ใจดีนะครับ ก็เลย เขาบอกว่าเซียนที่เขาเล่นด้วยกันเขาบอกว่าเป็นไก่ไม่ผ่านนะครับ เป็นไก่ เขาบอกว่าเป็นไก่ตีถาแผ่นะครับ ตีแล้วก็ยืนดู พอเขาเตะถึงเตะนะครับ พอเขาเตะก็ถึงเตะนะครับ คือเป็นไก่ เป็นไก่ ใจดีนะครับ เซียนกายก็เลยเลี้ยงลองดูน่าจะวันเสาร์ นะครับ ถ้าอยากเตะก็ สี่ห้าร้อยได้นะครับ แต่ว่าเตะเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไก่ ไม่ฆ่าไก่เท่าไหร่นะครับ มันเป็นไก่ยืนยืนนะครับ เป็นไก่แข้งหน้านะครับ ถือว่า แข้งดีเลยแหละนะครับ แต่ว่าจิตใจมันก็ดีไปด้วยนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ ก็จะลองเตะดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ว่าจะ ผสมใส่แม่ของเราไว้นะครับ พวกที่เป็น เบอร์แข้ง แล้วก็ พวกที่เดิน เข้าหาไก่ดีๆนะครับ อันนี้คือมัน เป็นไก่ใจดีนิดนึงนะครับ เราจะลองดูอีกทีนึงครับวันเสาร์นะครับ เผื่อมีคู่นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงครับ รอดูวันเสาร์อีกทีนึง